วิธีการปราบตั๊กแตนปาทังก้าแบบฉบับคนไทย ตั๊กแตนปาทังก้าเคยมาเยือนประเทศไทยเมื่อกว่า 30 ปีก่อน สมัยป๋าเปรมเป็นนายกรัฐมนตรี ตั๊กแตนปาทังก้าระบาดมาจากกัมพูชา แถบจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี เข้ามากัดกินข้าวโพด ต้นข้าว มันสำปะหลัง ทางการจึงมีประกาศเป็นเขตตั๊กแตนระบาด และเตรียมใช้เครื่องบินเพื่อขึ้นไปพ่นยาฆ่าแมลง แต่การใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อปราบตั๊กแตนก็ไม่เกิดขึ้น เพราะได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรและชาวบ้าน ขอให้ระงับใช้ยาฆ่าแมลง เพราะชาวบ้านสามารถจับตั๊กแตนมาทอดขายได้ในราคาดี กว่าการขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จึงเกิดรถเข็นแผงลอยทอดขายตั๊กแตนริมถนน ซึ่งถ้าสมัยนี้ก็คงเรียกว่าสตรีทฟู้ดขายกันทั่วทั้งในกรุงเทพและธนบุรี เช่นที่ตลาดประตูน้ำ อนุสาวรีย์ชัย ที่ตลาดย่านบางลำพูและที่อื่นๆ ขายดิบขายดี มีน้ำจิ้มให้พร้อม
อืม อร่อย
และชาวบ้านค้นพบว่าตั๊กแตนวางไข่ไว้ใต้ดินรอฟักตัวในฤดูฝน ชาวบ้านจึงไม่รอช้า ขุดเอาไข่ตั๊กแตนมาทอดขาย ราคาแพงกว่าตั๊กแตนที่เป็นตัวคนไทยที่ชอบรับประทานตั๊กแตนอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอีสานที่มาอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล และชาวไร่ข้าวโพดก็จัดการปลูกข้าวโพดไว้ล่อตั๊กแตน ประมาณว่าเอาตั๊กแตนที่วางไข่มาฟักออกมาเป็นตัว พอดีกับข้าวโพดที่โตเต็มวัยก็จะออกฝักรัฐบาล จึงประกาศเลิกพ่นยาฆ่าตั๊กแตน เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าไม่มียาฆ่าแมลงหลงเหลืออยู่ในตัวแมลง และแนะนำว่าถ้าตั๊กแตนมีมากเกินไปคั่วหรือทอดไม่ทัน ก็ให้หมักทำเป็นน้ำปลาตั๊กแตน แทนน้ำปลาเสียอีก จึงทำให้ตั๊กแตนปาทังก้าได้รับความนิยม แต่โครงการทำน้ำปลาจากตั๊กแตนก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อชาวบ้านขุดหาไข่ตั๊กแตนมาบริโภค ไม่นานตั๊กแตนก็สูญพันธุ์หายไปจากประเทศไทย
Healthy to gorge on grasshoppers or crunch through cockroaches.
มา จนบัดนี้ ชาวนาจึงขอให้ตั๊กแตนปาทังก้ามาเยือนประเทศไทยอีกรอบ เราจะได้จับตั๊กแตนมาทอดขาย แต่ตั๊กแตนมันเหมือนจะรู้ทัน ว่าถ้ามาเมืองไทยมันไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
และเจ้าตั๊กแตนปาทังก้า มันคงกลัวคนไทยไปอีกนาน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง วิธีการปราบตั๊กแตนปาทังก้าฉบับคนไทย ถ้าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ มีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และถ้าคลิปนี้เพื่อนๆชอบใจ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ